สวัสดีครับผมทอมมี่สิทธิโชคนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ
พูดถึงงานวันนี้หน่อยดีกว่า
ฮะ
special มาก
ครับผม
ยังไง
คืองานวันนี้นะครับก็เป็นงานแบบของ PRESTIGE HAIR นะครับผมก็เป็นร้านทำผมนะฮะซึ่งเป็นร้านที่ทอมตัดผมประจำอยู่แล้วครับก็ เขาเห็นแบบว่า แบบทอมมาตัดผมบ่อยแล้วก็เห็นทอมแบบชอบร้องเพลงอะไรเงี้ยฮะก็เลยแบบว่า เหมือนเชิญชวนให้ทอมมาแบบเป็นจัดงานมีตเล็กๆกับแฟนๆอะไรเงี้ยซึ่งงานวันนี้ก็เป็นงานที่แบบ ตรงตามใจเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็ดูอบอุ่นแล้วก็แบบได้เจอแฟนๆหลายๆคนแล้วก็ มันเหมือน ได้มาร้องเพลง กับคนที่อยากฟังเสียงเราจริงๆอะไรเงี้ยครับใช่
จริงๆช่วงนี้เหมือนเราก็ได้ขึ้น stage บ่อยเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออเป็นยังไงบ้างถูกอกถูกใจไหม
ล่าสุดนี้เพิ่งไปขึ้น
เอาทปอ
Octopop ครับผมก็โอ้โหเป็นจริงๆถ้าพูดถึงศิลปินหรือว่านักร้องนะครับก็น่าจะแบบว่าอยากขึ้นเวทีนี้ที่สุดแล้วเพราะแบบเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดแล้วใช่ไหมฮะก็ มัน ตื่นเต้นมากเลยครับตอนแรก <laughs> คือแบบว่ามันเป็นเวทีที่ใหญ่มากๆจริงๆแล้วเราก็มีโอกาสได้ขึ้นแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าแบบ ปกติทอมจะเป็นคนประหม่ามากๆเลยแบบว่าเวลาเหมือนทำอะไรที่มันใหญ่ๆอะไรเงี้ยหรือว่า เขาเรียกอะไรนะเกินประสบการณ์ของเราอะไรเงี้ยครับก็จะแบบคิดเยอะแล้วก็แบบไม่กล้าทำอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายพอไปถึงงานแล้วจริงๆก็เห็นแฟนๆหลายๆคนมารอเชียร์แบบดูมันดิแล้วก็แบบให้เสียงกรี๊ดเสียงแบบให้กำลังใจอะไรเงี้ยมันก็แบบทำให้เราอบอุ่นแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันคือแบบ safe zone ของเราแล้วเราก็กล้าออกไปทำมัน
พลังมาเลยใช่ไหมเห็นไหม
ใช่ใช่ครับแล้วก็แบบว่า เหมือนคิดน้อยลงเลยฮะแล้วก็ทำมันออกมาให้แบบ เป็นตัวเองแค่ออกไปทำตามความรู้สึกกับเพลงเลยครับใช่
ต้องถามว่าคือจริงๆทอมมี่ก็คือขึ้นมาหลายเวทีแล้วเคยเห็นภาพตัวเองบนแบบเวทีในราชมังไหมเพราะมันใหญ่มากอะไรเงี้ยเคยนึกภาพไหมว่าจะได้ขึ้นไปอะไรเงี้ย
ใช่ครับ โอ้ เอาจริงๆคือแบบว่าทำไม่เคยคิดเกี่ยวกับเรื่องเวทีหรือ stage ไหนๆเลยครับแค่เป็นคนที่ชอบร้องเพลงแล้วก็ไม่ได้มั่นใจกับตัวเองด้วยกับว่าแบบร้องได้อะไรเงี้ยแค่รู้สึกว่าแค่ชอบอะแค่ชอบเฉยๆไม่ได้คิดว่าจะเอามาเป็นอาชีพหรือว่าอะไรแ
แต่ร้องเพราะมากเลยนะ
ค่นั้นเลยฮะ อวยซะอวยซะอย่างนั้นนะ
จริง
<laughs> ของครับของครับ
เมื่อวานต้องถามก่อนว่าเมื่อวานนี้ลุ้นไหมว่าแบบเฮ้ยฝนจะตกหรือเปล่าอะไรเงี้ยหลายคนลุ้น
ก็ โอ้ยลุ้นลุ้นพี่คือแบบว่าที่ไปคือ ตอนแรกที่เราไปถึงใช่ไหมไปเตรียมตัวทอมก็ไปดู stage ก่อนฝนก็ตกแล้วก็แบบเอ้าเอาละก่อนจะโชว์ยังไม่ได้โชว์เลยแล้วก็แบบว่าฝนตกมาก่อนปล่อยๆแล้วก็แบบหายไปอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออโล่งละ สุดท้ายพอตอน ก่อนจะโชว์อีกก็ตกอีกครับ ตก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 เสร็จปุ๊บก็ มันเป็นเขาเรียกนะฮะ สำหรับโชว์มันเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดฮะแล้วก็ตอนที่เราซ้อมมันคือ stage มันเรายังไม่ได้ คุ้นชินกับมันขนาดนั้นฮะแล้วพอฝนตกลงมาเวทีมันลื่นด้วยฮะเราก็เลยแบบเหมือนเพิ่มความระมัดระวังในการก้าวเดินมากขึ้นอะไรเงี้ยก็แบบว่ามีพี่มาร์คคนแรกนะครับที่ออกไปโชว์เขาก็บอกว่าเขาก็แบบแนะนำน้องๆบอกว่า น้องๆระวังด้วยนะแบบว่า
นี่คือส่งพี่มาไปแบบเปิดดูเวทีให้ก่อนใช่ไหม
ไม่ได้ส่งไปแต่คือมันบังเอิญพอดีฮะพี่มาร์คก็แบบน่ารักมากก็บอกน้องๆแบบว่าเหมือนเราดูมันดีอะเป็นครอบครัวอยู่แล้วเราก็
เออ
take care กันอยู่แล้วฮะก็บอกว่าระวังด้วยนะเวทีแบบลื่นมาก stage ลื่นมากอะไรเงี้ยก็แบบพอสุดท้ายปุ๊บพอถึงโชว์จริงๆก็ไม่ตกครับก็ดีดีไปฮะใช่ครับ
โชคดีโชคดีแฟนๆก็คือโชคดีด้วย
ใช่ครับ
ต้องถามว่า เราแบบว่าประทับใจอะไรที่สุดใน Octopop เมื่อวานนี้ดีกว่า
ประทับใจที่สุดเหรออืคงจะเป็น
หลายอย่างใช่ไหม
การได้โอ้โหหลายอย่างจริงพี่แล้วคือประทับใจศิลปินหลายๆคนด้วย
อืม
มันเหมือนแบบผมชอบ The Toys ผมชอบหลายๆวงเลย พากินสันหรืออะไรเงี้ยแล้วมันคือแบบเราได้ไปขึ้น stage เดียวกับเขาอะแล้วมันแบบโหมันปริ่มใจมากพี่แล้วคือเป็นศิลปินแนวหน้าครับที่มีชื่อเสียงแล้วเราก็เป็นแฟนคลับด้วย
เวทีเดียวกัน
ในการที่แบบเราเป็นศิลปินเหมือนกันแต่ว่าเราก็เสพผลงานเขาจริงๆอะไรเงี้ย มันดีใจตรงเนี้ยฮะที่แบบเราไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเราจะได้ มายืนอยู่บน stage เดียวกับศิลปินที่เราชื่นชอบอะไรเงี้ยมันคือความประทับใจหนึ่งอย่างเลยครับแล้วก็ ขอบคุณทางแบบ Octopop มากๆที่แบบว่า เหมือน เขาเรียกนะ เราไม่คิดว่าเราจะได้ไม่เคยอยู่ในหัวเลยว่าเราไม่อาจเอื้อมเลยว่ะไม่อาจเอื้อมเลยว่าแบบเราจะได้มาอยู่ตรงเนี้ยแล้วแบบเหมือนเขาทำให้เรา
ได้มายืนตรงนี้
ได้มายืนตรงนี้เลยครับใช่ฮะ
เร็วเร็วด้วยเร็วกว่าหลายๆศิลปินด้วยอย่างนี้อ่ะทีนี้ถามย้อนไปนิดนึงปาร์ตี้หมูกระทะวันเกิดเออเป็นยังไงบ้างวันนั้นทำไมถึงมาเป็นธีมนี้กันช่วงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม หมูกระทะใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อืมสำหรับ
อยากกินเองใช่ไหมตอนนี้
<laughs> ไม่ค่อยได้กินแล้ว <laughs> แต่ว่าไปแย่งแฟนคลับก็อิ่มเหมือนกัน
เออ
การที่แบบว่าทำหมูกระทะใช่ไหมฮะทำรู้สึกว่ามันชิลดีอะฮะมันเหมือน เราชวนเพื่อน
เหมือนเราต้องกิน
แบบเฮ้ยมึงไปกินหมูกระทะกันมันง่ายๆมันดูแบบมันดูอบอุ่นมันดูแบบครอบครัวหรืออะไรบางอย่างที่แบบว่าอบอุ่นจริงๆฮะแล้วก็ วันนั้นก็ วันนั้นโคตรดีเลยพี่แบบว่าดีมากเลยดีจนมัน
happy happy
happy เกินความคาดหมายของเราเราแค่แบบ plan ไว้คร่าวๆแต่ ภาพที่มันออกมามันคือมันอบอุ่นจริงๆมันแบบมันตรงใจผมอะไรเงี้ยฮะก็
ต้องมีอีกหลายเทศกาลแล้วถ้างั้น
โอ้ยเชิญครับได้เลยฮะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวจะซ้อมรอ
เออซ้อมรออ่ะ
<laughs> ครับ
แล้วต้องถามนิดนึงว่าย้อนนิดนึงว่าเอ๊ะแล้วมีของได้ของขวัญ อกถูกใจอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าหรือว่าได้ทำอะไรเพื่อแบบวันเกิดตัวเองปีนี้บ้าง
วันเกิดตัวเองใช่ไหมครับก็จริงๆทุกๆวันเกิดของทอมทอมก็จะแบบ เหมือน กับแฟนแฟนๆด้วยนะฮะแฟนๆก็ร่วมบริจาคแล้วก็แบบไปเขาเรียกอะไรนะฮะไป ช่วยเหลือตาม plan ที่ทอมคิดนะครับทอมก็จะค่อยๆไล่ว่าแบบอันนี้เคยช่วยแล้วเราก็จะแบบเหมือนกระจายกระจายเพื่อไปช่วยเด็กๆอะไรเงี้ยครั้งล่าสุดก็เหมือนไป
อ๋อย้ายไป
ช่วยเหลือเด็กแบบ พิการใช่ฮะก็เลยรู้สึกว่าแบบ เป็นความรู้สึกดีฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเป็นโปรเจกต์ที่แบบแฟนๆทำให้ก็แบบจะให้แฟนๆทุกคนไปร่วมบริจาคเลือดแล้วก็แบบเหมือน ช่วยเหลือสังคมอะไรเงี้ยฮะ
เราก็แบ่งปัน
ก็เป็นสิ่งที่ดีกับวันเกิดเพราะว่าส่วนใหญ่แบบวันเกิดทอมก็จะแบบเหมือนไม่ค่อยเป็นคนแบบไม่ค่อยได้มีเวลาไปเข้าวัดทำบุญหรือว่าแบบทำไม่ค่อยถูกอะว่าเราจะทำอะไรยังไงใช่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 
อ๋อไม่รู้จะทำอะไรแฟนๆก็แนะนำปัดกันไป
อะไรแบบนี้มันก็กลายเป็นแบบเหมือนหนึ่งครั้งใหญ่ๆที่เราตั้งใจทำมันจริงๆเลยครับ
อ่ะแล้วผลงานจากนี้ไปเราจะมีอะไรอีกบ้างคะทอมมี่
ผลงานตอนนี้คือของทอมจริงๆโปรเจกต์มันมาแบบต้นปีหน้าเลยฮะก็ตอนนี้ก็จะมี cover ไป cover ของทางช่องดูมันดิครับแล้วก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆแล้วก็ตอนนี้ทอมคิด plan อยู่เหมือนกันว่าอาจจะแบบ มันเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกอะไรนะเราได้แบบคิดแล้วแบบเหมือนอยากทำอะไร หลายๆอย่างที่ไม่เคยอยากทำเลยครับก็ น่าจะได้ลงมือทำกับช่อง YouTube
เช่นอะไรบ้าง
เปิดตอนนี้คือทอมเปิดช่อง YouTube มาแล้วซึ่งแบบว่าแฟนๆที่ติดตามก็แบบทอมลงคลิปตั้งแต่แบบว่า ทอมมี่
ย้อนย้อนย้อนไป
in Korea แล้วแบบ EP 1แล้วยังไม่ออกจากห้องเลยพี่คือมันยังไม่ได้ทำอะไรเงี้ยตอนนั้นคือมันมีหลายๆอย่างที่ทำแล้วมันไม่ได้แบบไม่ได้ทำสักทีอะไรเงี้ยฮะก็ตอนนี้ก็คงแบบ มันมีไอเดียอะไรใหม่ๆผุดเข้ามาแล้วก็คงแบบว่าอยากจะทำมันมากขึ้นครับก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับ <laughs> YouTube เรานะทอมเพิ่งเปิด YouTube นะครับก็ทอมมี่สิทธิโชคนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
มันจะมีอะไรมากแบบเพลงจะมีเพลงมีอะไรลงอีกด้วยไหมแบบอะไรสไตล์ที่แบบทอมชอบอะไรเงี้ย
ตอนนี้คืออ๋อมีอีก spoil เลยแล้วกัน
อ่า อ่าตั้งใจ
ก็ จริงๆแบบ ก็เป็นคอนเทนต์ของช่องดูมันดีแหละฮะแต่ว่าเป็นเพลงหนึ่งที่ทอมชอบมากๆแล้วก็ เป็นอีกหนึ่งงานที่แบบไม่เคยทำแล้วรู้สึกแบบอุ้ยชอบจังเลยมันแปลกใหม่ฮะแล้วก็ แปลกใหม่จริงๆแล้วแบบปกติเราทำอะไรตามแบบฉบับไปทั้งหมดอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันฉีกมันแบบว่า
มี pattern อยู่แล้วอะไรเงี้ย
มันไม่เคยทำมาก่อนแล้วมันก็สนุกกับการ ถ่าย MV มากๆเลยใช่
ต้องรอติดตามใช่ไหม
นะครับรอติดตาม
ก่อนจากกันไปนี่มันก็คือแบบใกล้ตุลาพฤศจิกาแล้วเดี๋ยวเราจะมีแบบอะไรพิเศษร่วมกับแฟนๆอีกไหมเอ่ย
ครับผม <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ตุลา
ใกล้ใกล้สิ้นปีแล้ว
ใกล้สิ้นปีอ่ะอันนี้ยังไม่แน่ใจเลยครับก็แต่ว่าถ้าสมมติใครที่ดูคลิปนี้นะฮะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าเหมาะกับการตั้งแคมป์ที่สุดนะครับเพราะพี่กชาเป็นคนบอกเองนะฮะจริงทอมอยากไปแคมป์มากเลยแบบว่าใครมีโอกาสถ้าว่างก็ไปพักผ่อนนะอากาศกำลังดีแล้วก็เหมาะกับการตั้งแคมป์นะครับก็ไปชิลๆกันได้ฮะ
นี่แฟนๆคาดหวังแล้วนะว่าเผื่อจะได้ไปตั้งแคมป์จริงๆเพราะวันนี้มาอาจจะมาเซิร์ฟๆก่อน
โอ้ย นี่ผม surf อยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ เหมือนครั้งล่าสุดที่แบบเพิ่งไปเที่ยวกับพี่คชาแล้วก็เทเลใช่ไหมไปแคมป์ตรงแคมป์ number 3 ครับก็ โหแบบว่าดีมากเลยเป็นครั้งแรกของทอมถึงแม้ว่าจะเป็นแบบช่วงโอกาสที่แบบว่า คือพี่คชาบอกว่ามันห่วยห่วยที่สุด ในการที่จะไปอ่ะหมายถึงว่าความเหมาะสมในการไปเนี่ยเพราะมันหน้าฝนอะไรเงี้ยคนที่แบบไปตั้งแคมป์กันส่วนใหญ่เขาจะรู้เขาจะไม่ค่อยอยากไปหน้าฝนแล้วพี่คชาเขาก็กลัวว่าแบบ เขาเรียกนะกลัวน้องๆมาลำบากเขาไม่รู้ว่าเราแบบ get กับความลำบากแค่ไหนแต่ซึ่งทอมไปแล้วมันแบบ มัน joy มากๆเลยฮะแล้วก็ ทุกๆคนแบบมันเป็นค่ายที่แบบศิลปินชอบไปซุ่มซ้อมกันนะฮะเหมือนจะเป็นเต็นท์แล้วก็แบบว่าบรรยากาศคือมืดอยู่ข้างริมตกลำธารนะฮะแล้วก็ เสียงมันเงียบมากเลย ambient มันเงียบมากแล้วก็เล่นกีตาร์ร้องเพลงกันมันคือมันเพราะอะฮะ
ก็เป็น moment ที่
เป็น moment ที่ดีมากๆแล้วคือแบบมันเป็นความทรงจำที่ดีของผมจนผมต้องกลับเอามาแชร์ให้แฟนๆผมแบบฟังว่าแบบ meet หรืออะไรครั้งหน้าผมอยากทำอย่างนั้นอะอยากให้ มันเป็นความรู้สึกที่ดีของเราเราเลยแบบอยากเอาความรู้สึกเนี้ยมาแชร์ให้กับแฟนๆเราที่เรารักจริงๆรับรู้เหมือนกันเพราะแบบมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วแบบตราตรึงใจเราอะไรเงี้ยเราก็อยากให้คนที่เรารักแบบว่าประทับใจเหมือนเราอะไรเงี้ยครับ
โอเคอ่ะ วันนี้เราก็เซิร์ฟกับงานนี้ก่อน
ครับ
ฝากนะคะฝากทั้งร้าน PRESTIGE Hair ด้วยแล้วก็ฝากของทอมมี่ด้วยค่ะ
ครับผม ได้ครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับร้าน Patrick Hair นะครับผมใครนะครับที่ต้องการจะตัดผมนะครับสระผมไดร์ผมหรือว่าต่างๆ แบบว่าทำสีผมหรือ อยากสอบถามหรือว่าออกแบบทรงผมอะไรนะครับ ก็ติดต่อได้เลยนะครับที่ร้าน Patrick Hair นะครับผมอาจารย์เป็นแบบผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับ จบมาจากเกาหลีนะฮะก็ทำงานมาแบบอายุการทำงานคือมากกว่า 5 ปีแน่นอนครับ แล้วก็หลายๆคน ที่แบบไม่รู้จะออกแบบทรงผมอะไรก็ให้อาจารย์ยูรีมาแนะนำหรือว่าสอบถามได้เลยนะครับผมก็แบบว่าพูดตรงๆว่าแบบเป็นร้านที่แบบมีคุณภาพมากๆครับเพราะว่านักแสดงหลายๆ คนก็มาตัด
มาทั้งค่ายแล้ว
ใช่ครับมาทั้งค่ายแล้วจริงๆแบบว่า เหมือนการตัดผมของนักแสดงจริงๆมันก็ต้องแบบยุ่งยากหรือวุ่นวายนิดนึงต้องมีความพูดง่ายๆเลยคือแบบเรื่องมากนิดนึง
ใช่ใช่
แล้วคือใช่ครับแล้วคือเขาก็ ค่ายเราก็ confirm แล้วฮะว่ามันแบบ <laughs> มันแบบว่ามันเหมาะอะฮะใช่ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ